เหมือนกับว่าเนมจะมาบ้านทีมอีกผมก็จะไปเจอถ้าไม่เจอวันนี้ผมจะไปบ้านเนมเลย
อ้าวพี่เสือสวัสดีครับ
สวัสดีเนมเฮ้ยสวัสดี เฮ้ยเนม เนมเนมเนมพี่คุยด้วยหน่อยดิเฮ้ยเนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ก็ขอโทษแหละก็ผิดแหละ
ผมยังไม่อยากคุยกับพี่
พี่พี่จะขอออกจากแก๊งว่ะ
โอ้ยกูเจอเรื่องอะไรเยอะเลย
คือหนึ่งเลยอ่ะเราแบบไม่ได้มาเจอกันแล้วเพราะเพราะเพราะโควิดหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเราแบบความสนุกเราแม่งหายไปเลยเหมือนตอนนี้ต่างคนต่างทุกคนแบบใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยพี่เลยว่าเออพี่ไม่จำเป็นต้องมีแล้วอะแก๊ง
แต่ว่าพวกเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะพี่มันมันไม่มีคำว่าออกไม่มีคำว่าเข้าหรอกมันก็จะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมแหละพี่ตอนนี้ผมแม่งโคตรแย่เลยผมแม่งไม่พร้อมรับอะไรพวกนี้ว่ะ
ได้ได้ คือเรื่องกี้พี่อยู่ข้างเนมเสมอเราเป็นพี่น้องกันได้แต่ว่าพี่ เฮ้ยเนม
พี่พี่ผมผมไม่ไหวแล้วผมแค่นี้นะพี่พี่สวัสดีครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยคุยกันครับพี่
เฮ้ย เฮ้ยเนมเนม เนม เฮีย สวัสดีครับผมทุกคนนี่อยู่กับผมนะครับเสือนะครับคือตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วครับคือเนมไปบ้าน JarnTeam ครับแล้วดีมอ่ะมาบอกผม นะครับดีมอ่ะมาบอกผมว่าตอนนี้พี่เนมมาซึ่ง เนมอ่ะโกรธผมอ่ะมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเออทีนี้ผมรู้ว่าเนมมาผมเลยจะรีบไปบ้าน JarnTeam ตอนนี้เลยครับเพื่อไปง้อนะครับน่าจะแบบโกรธจริงหรือไม่รู้ว่าแกล้งผมหรือเปล่านะนี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเนมเขาเครียดเรื่องกี้ไงเขาเครียดมากเออแล้วผมก็ไปแกล้งแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยเออผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปง้อเนมกันดีกว่านะครับปะ โอเคทุกคนครับอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อคืนเรากลับดึกมากแต่ว่าไปไม่ทันใช่ไหมบอยคือไปไปไปไม่ทันเนมเนมก็กลับก่อนนะครับเหมือนกับว่าเนมจะมาบ้านทีมอีกผมก็จะไปเจอถ้าไม่เจอวันนี้ผมจะไปบ้านเนมเลย นะครับก็ขอกำลังใจและการกดไลค์ด้วยนะครับไม่มีแรงจะพูดละไปไปเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะถึงบ้านทีมแล้วนะครับเรามาลุ้นกันว่าเนมจะอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแลมโบอ่ะ เฮ้ยเนมอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ารถไปซ่อม เขาอยู่กันปะน่ะเดี๋ยวนะจอดจอดนี่ก่อนจอดนี่แป๊บจอดแป๊บ
ได้ยินเสียงไอ้ทีมด้วย
โอเคทุกคนทุกคนครับผม ตอนนี้ผมน่าจะเจอเนมแล้วผมจะผมจะเข้าไปคุยเลยแล้วกันคือขอเข้าไปเคลียร์เลยแล้วกัน ไปขอโทษน้องมันนะครับไป อยู่ปะเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ เนมอยู่
ใช่
เนี่ย เข้าไปคุยเลยเนาะ
ใช่พี่เข้าไปคุยแล้ว
ไงดีวะ
คุยเลย
ยาแล้ว
ไม่ได้เหมือน
อะไรพี่ยาหน่อยยาหน่อยน้ำยาอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะพี่ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะพี่ อ้าวพี่เสือสวัสดีครับโอ้
ดีนะพี่
สวัสดีเนมเฮ้ยสวัสดี
เอา
เฮ้ยเนม
ไหนอ่ะ
พี่ไปไหนอ่ะ
เนมเนมเนมพี่คุยด้วยหน่อยดิเฮ้ยเนม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยด้วยหน่อย
เฮ้ยอะไรกันโอ้โห
คุยก่อน
กันแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนเนมใจเย็น
พี่เดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นเป็นไร
พี่คุยด้วยแป๊บเดียว
แต่มัน
อ้าว ไอ้เหี้ย น่ะ
พี่ไปทำอะไรมันอ่ะ
ก็ที่พี่
ก็ที่แกล้งวันนั้นไง
แกล้งอะไรวะ
ยุบครอบครัวฟ้าไงออกจากแก๊งอ่ะ
อ๋อเอามันยังไม่ยังไม่ได้ขอโทษมา
ขอโทษแล้ว
รับโทษ
ทำไงดีวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ดิมปิดน้ำก่อนดิดิมปิดน้ำกันช่วยพี่เสือเคลียร์ก่อน
ไอพี่
พี่เข้าไปคุยเลยนะ
ไม่คุยเลย
มันโกรธพี่จริงว่ะ
ฮะ
โกรธพี่จริง
ไม่รู้ คุยมายังอ่ะ
คุยแล้ว เนม
คุยกันได้แล้วขนาดนี้แล้ว
เออ
อะไรขนาดนั้น
มันจะได้แบบ
ก็เวอร์ไป
อะไรขอโทษวันนั้นอ่ะ
เออ เวอร์ไป
แล้วแทนที่พี่จะเฉลยผมพี่ไม่บอกผมอะแล้วพี่ก็เราไปลงคลิปแล้วผมมาเห็นเอง
เป็นพลาด
แต่ก็มีส่วนผิดนะ
พี่ก็รู้ว่าวันนั้นผมเป็นอะไรผมโทรไปปรึกษาพี่เป็นคนแรกว่าเออพี่ผมเอออะไรเงี้ยเราพี่แต่พี่ก็ทำเนี่ย
อืมพี่พลาดเองอ่ะวันนั้นอ่ะคือ คิดน้อยไปอ่ะแบบว่าอยากให้คลิปมันสนุกแล้วก็ลืมคิดถึงเออความรู้สึกไง เออพี่ ก็ขอโทษแหละก็ผิดแหละ
ผมยังไม่อยากคุย
เฮ้ย
พี่เนมไม่เป็นไรหรอกพี่ เรื่องแค่นี้เอง
ใจะเย็นก่อนเนม
พี่ช่วยมา
ไปพี่
ไม่พี่ก็เออพี่ผิดแล้วนะพี่ไม่ได้ตั้งใจแบบ ให้มันจะให้มันเป็นอย่างนี้ไง
พี่แกล้งพี่ไม่ดูความรู้สึกผมเลยว่าความผมรู้สึกไง คือคนอื่นอะผมไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเป็นบินพี่อะพี่รู้คนแรกผมบอกพี่คนแรกเลยพี่ยังแกล้งผม
มันคิดน้อยไปอ่ะคือพี่ตั้งใจว่าแบบเออเผื่อมันจะสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็พลาดแหละ
ผมเสียใจนะเว้ยพี่แบบมันเป็นเป็นคน
เออ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ คือ นั่นแหละคือไม่อยากให้มัน อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฮฮาเหมือนเดิมไง ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
โอเคครับก็
ก็ก็ผิดแหละก็ก็ยอมรับผิด
โอ้ถ่ายคลิปเลยเหรอ
มันก็ ถ่ายคลิปเลยเพราะว่า นั่นก็ที่พี่ลงคลิปไปอ่ะคนดูก็แบบ เออแบบข้องใจไงก็เลยว่าเออพี่บอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาเคลียร์กับเนมให้รู้เรื่องเพราะเขาก็ เขาก็บอกว่าพี่ทำไม่ถูกกันแหละอืม เพราะว่าเนมก็เครียดเรื่องกี้มากไง
คือผมคือผมเสียใจด้วยอะพี่คือแบบ
แล้วตอนนี้
คือแบบคือตอนตอนนั้นมันมันมันไม่ควรแกล้งกันอะแล้วมันแกล้งแรงด้วยแล้วผมแบบผมกำลังเครียดอยู่อะไรเงี้ยผมคิดว่าผมโทรมาคุยกับพี่ผมจะได้กำลังใจแต่ว่า
อืม
กลายเป็นว่าผมได้แบบอะไรงั้นไปแล้วแบบมันทั้งวันอะผมดาวดาวสองเรื่องอะไรเงี้ย
เออพี่
แต่ว่าก็ ผมไม่ทุกคนก็ไม่ต้องไปด่าพี่เสือแล้วนะครับผมไม่ได้โกรธอะไรพี่เสือแล้วครับ รักเหมือนเดิมพี่
พูดจริงไหมเนี่ยเฮ้ย
รักเหมือนเดิมพี่
จริงปะเนี่ย
จริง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  หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
สาระ
จริงๆก็พี่มาขอโทษแล้วให้ทำไงอ่ะผมก็ต้องดีเราก็ให้อภัยกันได้แหละคนในครอบครัวเดียวกัน
โอ้ย เฮ้ย thank you เลยโอ้เอาเฮ้ยไม่ไม่กอดกันนะโอ้ เราต้องกอดครบเอาเหลือ JarnTeam ไม่ช่างมันนะ ไปกอดเมียมันนะ
โอ้ยโดน
เฮ้ยติดเหลือง
งั้นวันนี้พี่เสือต้องไถ่โทษให้ผมผมกำลังทำคลิปเลย
ด้วยกัน คลิปอะไร
ผมจะทำสระน้ำท่อม พี่เสือต้องลงเล่นน้ำกับผม
เอาได้ได้อยู่แล้ว
ได้
เออได้เล่นครับ
ถ้าวันนี้พี่เสือลงเล่นน้ำสระน้ำท่อมกับผมผมจะหายโกรธ
โอเคผมลง ลงแน่นอน
พี่เสือชอบ หมายถึงลงน้ำมาดิ
ฮะ
หมายถึงลงน้ำมาดิ
เออลงน้ำไง
ลงอ่าง
ไม่ไม่ผมรู้ รู้เมื่อกี้แหละตอนที่เขาเดินหนีว่าเล่นมุกอะไร โอเคครับทุกคนก็สรุปว่าคือดีกันแล้วใช่ไหมเนี่ยก็ดีกันแล้ว
ดีแล้วมันก็แบบไม่ได้มันไม่ได้งี่เง่าขนาดเราแค่พี่มาขอโทษมันก็โอเคแต่ว่าผมอะไม่ค่อยแบบบางทีแบบมันอย่างนี้ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้เข้าแชทไม่อะไรผมก็เลยไม่ได้ตอบพี่ไว้
โอเค อืมคือทุกคนครับที่ว่าทำไมมันยืดเยื้อมาหลายวันเพราะว่าหนึ่งเลยก่อนหน้านี้ก็คือก็โควิดพวกเราก็แยกกันอยู่ก็ยังไม่ได้แบบเข้าไปหาเนมที่บ้านเพราะว่ามีน้องเล็กด้วยนะครับน้องเฟด้าแล้วก็ตอนเนี้ยที่มาคือหลายๆคนฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยก็เลยได้มาเจออีกอย่างเนมก็งานยุ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานสปอนเซอร์อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เครียดเรื่องกี้คือคือคนเครียดเรื่องผมเข้าใจนะผมเคยเป็นคือคนที่ติดตามมาคนทุกคนเคยเห็นว่าผมเคยดาวผมสารภาพเลยว่าคือประมาณนี้แหละเออเรื่องประมาณนี้เข้าใจเลยนะครับ
แล้วประเด็นอ่ะคือผมก็แคร์ทั้งสองทั้งทั้งทั้งคนดูด้วยแบบบางทีเราดาวเกินไปเราก็จะไม่มีคลิปไม่มีอะไรทำให้คนดูไงก็เราก็ต้องแบบคืบกลับขึ้นมาแล้วก็ทำให้มี
อืม
มี
นั่นแหละโอเคก็เดี๋ยวพี่ก็จะลงน้ำเล่นกับเนม
จะไปสนใจมัน
เออเดี๋ยวพี่ก็จะลงน้ำเล่นกับเนมแล้วก็เดี๋ยวทุกคนครับคลิปหน้าผมมีอาหารแปลกๆมาให้น้องๆกินด้วยนะครับ
อ่าครับ
ไม่เป็นไรเนี่ยอยากให้มาที่บ้าน <laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ
ครับก็ถึงแม้ว่าผมจะดาวแต่ก็ไม่เคยทิ้งคนดูครับผมพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็มีความสุขให้กับทุกคนได้รับชมนะครับทุกคนครับไม่ได้เศร้าอะไรเพราะว่าผมทำผมก็มีความสุขที่ทำให้คนดูมีความ
อืม โอเค ถ้างั้นเนี่ยตอนนี้ครอบครัวฟ้าก็คือกลับมา
อ่ะ
เกือบเหมือนเดิมแล้วเหลือก็แค่เป็นกำลังใจให้พี่เนมนะครับให้กลับมาดีกับกี้เป็นปกติไวๆนะครับเราจะได้กลับมาเปิดศึกกันอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้อยากแก้
ไม่ไม่หมายถึงว่าเล่นเกมแบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้กันแบบครบๆอะไรเงี้ยเหมือนปิงปองไล่โชคอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่าอันนี้ไงนี่น้ำท่อมไรโชค
เออ โอ้โหต้องกินไหม
จะดีแล้ว
หมายถึงว่าลงไปแล้วกินไหม
อ๋อแล้วแต่พี่เสือเลย
จะมีใครปล่อยนะว่าสีแม่งคล้ายกันเหลือเกิน
เฮ้ย spoil ได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยของใครคลิปนี้ใช่ไหม
คลิปนี้
รอดูครับทุกคนที่
ผมจะทำน้ำท่อมใส่สระน้ำ น้ำท่อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ไม่ไม่ไม่ spoil มาก
เออ
รอดูดีกว่าใช่ไหม
ใช่
อีกนานไหมกว่าจะลง
เร็วๆนี้ปาร์ตี้น้ำท่อม
อ้าวโอ้โห
ทีมสะ
เสียวเลย
ทุกคนไม่ต้องไปด่าพี่เสือแล้วนะครับทุกคนครับก็เราก็อยู่ครอบครัวเดียวกันมันก็
ใช่ครับ
แล้วผมก็มีงอนแกบ้างนะครับผมแต่ว่าพี่เสือเขาคงไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับ
ใช่ใช่คือคิดคิดน้อยจริงพลาดจริงไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ไม่โกรธอะไรกันแล้วไม่โกรธอะไรกันแล้วนะครับ
โอเค
ต่อยต่อยตีกัน
งั้นก็ งั้นก็อีกทีหนึ่ง เฮ้ยเปิดห้องให้พี่หน่อย โอเคถ้างั้นก็ spoil อีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอาหารแปลกให้น้องๆกินทุกคนไม่ได้เห็นใช่ไหมครับไม่ได้เห็น
ฮะอะไรนะเอาอะไรให้กินนะเอาอะไรให้กินนะ
<laughs> อาหาร
อะไรนะ
อาหารแปลกยังไม่
โอ้ไม่ไม่แล้วอย่าง
หลายๆคนไม่ได้กินมานานแล้ว
อย่างนั้นไม่มีนะครับอย่างนั้นไม่มีครับทะเลาะกันเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อยแปลกหน่อยแต่อร่อยจริงมีมูลค่าด้วย
ไม่เอาแบบจระเข้
เออ รอดูนะครับผมขอห้าหมื่นไลค์
เอางี้พี่ผมอยากกินจระเข้อะจระเข้เป็นบ้องเลยบ้องตันอะ
จระเข้เหรอ โอ้โหถ้างั้นก็รอก่อนแล้วกันโอเคครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เนมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนนะครับก็อย่าลืมติดตามช่อง
ครับ
MNJ TV นะครับแล้วก็ดิมเมอร์อินเซเนีย JarnTeam แล้วก็อุมอิ่มนะครับผมแล้วก็มาลามิวนะครับ โอเคไปละอย่าลืมดูด้วยน้ำท่อม ไปอาบน้ำไป
โอ้ยโอ้ยหมู
ไอ้พี่ เฮ้ยสายหลุดพี่สายหลุดพี่อุ้ยเอาเฮียพี่
ไป ผมบอกเลย
เออเทเลยก็ได้พี่
เออทำนั้นละ ปิดกล้อง